ครับสวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับผมทำหัวสี ที่ลูกค้าสั่งทำให้เสร็จแล้วนะครับ มีส่งมาเปลี่ยนแกนแล้วก็จัดเข้าระบบแซม3นะครับ ลูกค้าที่ส่งมา สามารถส่งมาอย่างนี้ได้เลยครับชุดหัวอย่างนี้ นี่นะครับ ลูกค้าส่งอย่างนี้มานะครับผมจะจัดเข้าระบบแซม3ให้ วันนี้ผมเพิ่งเคลียร์เสร็จนะครับอะไรผมเพิ่งเข้า ครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเครื่อง แซม10นะครับ แซม10ที่ตรงบล็อกกับ ไทท็อป แกนสีข้าวขาดตลาดนะครับ ผมก็เลยได้ดัดแปลง นิดหน่อย ครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาเปลี่ยนแกนแล้วก็จัดเข้าระบบแซม3นะครับ หัวนี้ของพี่เสกสรร ครับ ผมจะไล่เทสพรุ่งนี้ทั้งหมดเลยทั้ง4หัวนี้แล้วครับแล้วก็จะแพ็คส่ง แล้วก็หัวนี้ หัวนี้นะครับ หัวนี้ ของพี่ชลินพรหรือเปล่าชลินพรครับ อยู่จังหวัดสุรินทร์ อันนี้ส่งมานะครับ ให้ลูกค้าแพ็คมา ดีๆด้วยนะครับแล้วก็เน้นขนส่งด้วยนะครับว่าติด เทปนะครับ ระวังแตกด้วยนะครับสินค้าเสียหายนะครับ ก็พอดีผมมีตัวนี้ อยู่ด้วยนะครับถ้าเผื่อไม่มียุ่งเลยนะครับ ดีนะครับที่ตัวนี้เข้าพอดี ก็เลยเปลี่ยนเลย นะครับปกติของลูกค้าเป็นสีแดงนะครับตรงนี้แตก แพ็คสินค้ามาดีๆนะครับให้เน้นเขาด้วยครับ เน้นขนส่งด้วย ส่วนหัวนี้ ของคุณพ่อต่อนะครับอยู่จังหวัด ฉะเชิงเทรา ครับผมจะไล่เทสพรุ่งนี้เหมือนกัน นะครับ รอขึ้นแท่นเทสสีแล้วก็จะส่งนะครับ ต้องมั่นใจจริงๆนะครับว่ามันทำงานได้สมบูรณ์นะ ผมก็จะส่งให้ลูกค้าจะได้ไม่เสียเวลาส่งไปแล้วก็ส่งกลับ หัวของไทท็อปของ พี่เสกสรรเนี่ยครับ ก็คือจัดเข้าระบบแซม3ครับ ตะแกรงข้างในผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้ว นะครับตะแกรงหกเหลี่ยมเกรด A นะครับผมใส่ให้เลยครับเอาไปสีงานหนักๆรับจ้างอย่างเดียวนะครับ ถ้าใช้ในครัวเรือนนะครับ ปี2ปี2ปีนะครับ ผมคิดว่าใช้ได้สบายนะครับ ถ้าใช้งานหนักๆรับจ้างนะครับ ก็จะเป็น พวกนี้นะครับที่ผมจัดเข้าระบบให้ ส่วน ตัวนี้ นะครับลูกค้าสั่งทำพิเศษ เป็นตัว ทั้งสีและก็บดแกบออกมาด้วยนะครับ ในรอบเดียวเนี่ยครับผมทำให้เนี่ย ปึ๊บ ตัวนี้นะครับ ผมได้แปลงเป็นโมเล่ตัวใหม่นะครับเพราะว่ามันได้ใช้แกนตัวใหม่ แกนสีข้าวรุ่นไทท็อปขาดตลาดนะครับของเข้าอีกต้นเดือน แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะครับของมันอยู่บนเรือ ก็หัวนี้ ของ คุณพี่ชลินนะครับชลินพร จังหวัดสุรินทร์นะครับ พูดกับพี่แกไว้นะครับ 3,900 ผมจบให้นะครับ เปลี่ยนแกนแล้วก็จัดเข้าระบบแซม3สินค้ามันเสียหายแตกมานะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคาที่ถูกก็เอาไปแค่ราคาต้นทุนครับ ก็จะได้เพิ่มอีกประมาณ400 450นะครับ ค่าส่งผมด้วยนะครับ ส่วนตัวนี้ ครับผมมีอยู่พอดี คุณพ่อโทรมาสั่งแกนกับผมเมื่อเช้านี้นะครับผมก็เลยบอกว่า ตัวของคุณพ่อนะมัน สีข้าวแล้ว ข้าวมันไปกับลำเยอะ ผมก็เลยบอกว่าทำไมไม่เปลี่ยนชุดหัวเลยล่ะครับก็คือเทิร์นอะไรเลย ของผมถึงค่อยส่งอะไรลูกค้ากลับมาให้ผมนะครับ หัวนี้จบที่ 3,900 ทุกอย่างใหม่หมด ครับ หน้าแปลนใหม่นะครับตะแกรงใหม่ แกนใหม่ลูกปืนใหม่นะครับ วันนี้เหมือนกันนะครับ จบที่ 3,900 เหมือนกัน นะครับเปลี่ยนแกน เปลี่ยนลูกปืน นะครับแล้วก็จัดเข้าระบบแซม3 หัวนี้ลูกค้าจะเอาขึ้นไปตั้งกับเครื่องของแมกนัม แมกนัมอยู่จังหวัดสกล เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมไล่ test ให้ดูทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะลงคลิปให้ดูด้วย ความจริงถ้าไลฟ์สดได้ก็ยิ่งดีนะครับ <laughs> จะได้เห็นด้วยนะครับ เวลาผมทำงาน แต่ไม่เป็นไรครับ เอาทีละคลิปนะครับ เครื่องรุ่นนี้ผมใส่ของเบ้าของแซม 9 แกนแซม 7 เหมือนเดิมครับ ตัวนี้ลงล็อก หัวนี้เบ้าแซม 4 แกนแซม 7 ส่วนตัวนี้นะครับ มันไม่มีของตรงรุ่น ถ้ามีตรงรุ่นก็ดีมาก ผมไม่ได้ดัดแปลงเยอะ อันนี้ดัดแปลงเยอะเลย ตำแหน่ง mark ใหม่หมดเลย ตัวนี้ทำนาน ส่วนหัวนี้ลูกค้าสั่งทำพิเศษนะครับ หัวที่จะไปอยู่สกล ลูกค้าสั่งทำพิเศษในราคา 5,300 นะครับ พูดกับลูกค้าไว้ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดู test กันครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปของช่างตุ้มด้วยนะครับ หรือว่าใครจะสั่งทำหัวสี หรือส่งของเก่าลูกค้ามา ให้ผมจัดเข้าระบบให้อย่างนี้นะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ 0951697772 นะครับ โทรมาสอบถามก่อนก็ได้นะครับ ผมก็จะแนะนำให้ว่าสมควรใส่ตัวนี้ตัวนี้ยังไงนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ